สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bennyy Channel นะคะ วันนี้ก็มี RPA2 เข้ามาใหม่นะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับใครที่กำลังหาร้านเติม UC PUBG Mobile เบนขอแนะนำ MARU SHOP ง่ายๆ แค่ทักเพจไปได้เลย คุ้มเติมไว ปลอดภัยแน่นอน แต่ว่าเป็นซื้อล่วงหน้าไปแล้วแหละ แต่สำหรับใครที่แบบไม่ได้ซื้อล่วงหน้านะคะ ใครอยากเปิดแบบประหยัดงบเนี่ยเขายังมีเหมือนเดิมเลยนะ ใครที่แบบ งบน้อยๆอ่ะเนี่ยเขาเปิดอย่างนี้ได้อ่ะ เปิดแค่ 360 UC ใช่ปะ เอาเป็นว่าหลังจากที่เราทำ quest ใช่ไหม ไปถึงเลเวล 50 แล้วเราจะได้ UC คืนมาเพื่อไปเปิดให้ถึงเลเวล 100 ต่อก็คือคุ้มมากๆสำหรับใครที่งบน้อยๆเนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากเปิดทีเดียวเลยก็นี่มี 720 UC ฝั่งนู้นใช่ไหม ใครที่แบบว่าขี้เกียจทำ quest อยากเปิดแบบพลัสก็เปิดได้เลยตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นซื้อล่วงหน้าไปแล้วแหละ กดเลยละกัน ไป สำหรับ RP ซีซั่นนี้ ก็ เหมือนเดิม เหมือนซีซั่นที่แล้วมีถึงเลเวล 100 นะทุกคน แล้วก็นี่เขามีแบบแค่เลเวล 1อะชุดน่ารักมากเลยอะเป็นว่า RP นี้เหมาะกับผู้หญิงมากๆเลย แล้วก็แบบ คิดว่าคงมีผู้ชายที่ชอบแนวนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ UC คืน เหมือนเดิมปกติทั่วไปเลเวล 10 เขามี SKS นะคะ สีชมพูหวานมาก น่ารักมาก แล้วก็ 15 มีลายเครื่องบินเมื่อกี้ เลเวล 20 มีหมวก หุย ดูหมวกเขาดิ มีความแบบมีผมข้างหลังด้วยอะแต่ชอบความสีชมพูอะคือทุกคนถ้าเกิดใครดูเบนมาตลอดจะรู้ว่าเบนชอบสีชมพูมาก น่ารักมาก น่ารักจริง นะคะ หลังจากนี้เลเวล 30 ก็มีนี่ Honey Badger สีน่ารักจังเลยอ่ะ เอ้ย เป็นชอบจังเลยอ่ะ เป็นชอบ RP นี้มากเลยอ่ะ นี่เพิ่งมาเปิดดูเลยนะ เพราะว่า เมื่อเช้าก็ยังไม่ทันได้ดู แล้วก็ยังเพิ่งจะเปิด RP นี่แหละ เลเวล 40 มีชุดนี้ ชุดท้ากระแส ก็คือเป็นกระแสคลื่นอะไรอย่างงี้ปะ ดูมีความเป็นห่วงยางนิดนึง เอ้ย น่ารักนะ น่ารัก น่ารักเลย ชอบชอบชอบ แล้วก็เลเวล 50 ทุกคนมี UMP แล้วเป็น UMP อัปเกรดอะโดยปกติแล้วปืนอัปเกรดมันจะต้องแบบเลเวล 4 ถึงจะมี kill feed ใช่ไหม อันเนี้ยแค่เลเวล 3 ก็มี kill feed แล้วทุกคน แล้วน่ารักด้วย kill feed สวยด้วย น่ารักมาก ประหยัด material มากด้วย เพราะว่าใช้ท้ายแค่อันเดียว แล้วก็อันนี้ใช้เป็นแบบเศษท้าย 5 อันเนาะ แล้วหลังจากเลเวล 50 ไปมี AMR ด้วย AMR สีชมพู โอ้โห อันนี้ก็เหมาะกับเบนอีกเหมือนกัน อุ้ยถ้าเกิดเป็นอัปเกรดมานี่ก็คือแบบแอบกรี๊ด แต่แค่นี้ก็ดีแล้วแหละ กระเป๋า กระเป๋าเป็นรูปหอย เป็นทรงแบบหอยเนาะ เฮ้ยนี่ก็น่ารักอะทำไมมันน่ารักไปหมดเลยอะเฮ้ยถามจริงแก สีชมพู โอเค นี่ก็มีอวตารด้วย อวตาร แล้วก็เลเวล70มีบักกี้นะคะ สีชมพูเหมือนกัน รู้สึกว่าซีซั่นนี้จะเป็นโทนชมพูหมดเลย 80ก็มี ระเบิดแฟลช ที่เป็นสีชมพู แล้วก็มีท่าเต้น เฮ้ย มันฉีดน้ำเฮ้ยเขาน่ารักเฮ้ยมันไม่ใช่ช่วงสงกรานต์นะ เลเวล90มี AK สีม่วงเนาะ แล้วก็ เลเวล100เป็นชุดที่เปลี่ยนสีได้ อุ้ยน่ารักอ่ะ มันน่ารักขนาด โอ้ โอเค ก็คือซีซั่นนี้ก็เปลี่ยนชุด เปลี่ยนสีชุดได้เหมือนกับ ซีซั่นที่แล้ว โอ้โห ฉันอยากจะอัพไปให้ตัน แต่ฉันก็เกรงใจ UC ของตัวเองอะ และนอกจากนี้เขายังมีระเบิด อันนี้มาด้วย มี kill feed โอ้ย ในที่สุดระเบิดก็มี kill feed ที่มันน่ารักแล้วอะทุกคนดูดิ แล้วก็มี skin เครื่องร่อน เป็นเครื่องร่อนอันแรกเลยปะ เป็น skin แรกเลยไหม คิดว่าน่าจะใช่ มีท่าก่อปราสาททราย โอเค แต่เป็นชอบอันนี้มาก <laughs> อย่างชอบเลย ชอบท่าเนี้ย มันเป็นท่าที่เป็นกระแสใน TikTok อย่างชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวเบนจะต้องซื้อ เอ้ย มันมีแล้วนี่ เอ้า เราไม่ต้องซื้อหรอ อุ้ยดีอ่ะ โอเค สวย โอเค ประมาณนี้แล้วกันทุกคน สำหรับใครที่ เอาเป็นว่าใครยังไม่ได้เติมก็อย่าลืมไปเติม RP กันด้วย ซีซั่นนี้คุ้มมากจริงๆ ไปเร็ว อุ้ย ดูดิ ขนาดอยู่เฉยๆอะ แต้ม RP มันยังขึ้นเลยอะทุกคน โอ้โห คุ้ม